อ่ะ ขึ้นมาเลยใครจะกินขึ้นมาเลย ขึ้นมานะ นี่ ใหญ่ไปเปล่า ถุงเงินเอาไปก่อนเลย ถุงเงินแบ่งน้องด้วย แบ่งน้องด้วยครับ นั่นนั่น <laughs> อยู่นี่ <laughs> ติดตุนเลย ตุนก็แบ่งพี่ด้วยนะลูก เอาถุงเงินงงงง ไอปลาก้อนหนึ่งไปไหน <laughs> งงลูกอยู่ข้างหลัง นู่นนู่นลอยอยู่นู่น นู่นนู่นนู่นหันหัน ปับ โอ้ย เอาอย่าแย่งกัน แบ่งกันลูกแบ่ง เอา ถือว่าออกกำลังกายนะ เอาเอา <laughs> เอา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  <laughs> นี่ไงลูกลอยอยู่นี่นี่ ถุงเงินนี่นะ รู้ว่าตัวใหญ่กว่าน้อง ฮะ คาบไม่วางเลย แบ่งน้องด้วยดิ โอ้ ตุนอยู่ข้างหลังลูก ตุนงง ถุงเงินไม่แบ่งผมเลยครับแม่ พี่ถุงเงินน่ะกินคนเดียวเลย ตุนงงเลยอ่ะตุนคาบอยู่ดีๆอ่ะโดนแย่งไปเฉยเลยอ่ะใช่ไหมลูก ผมงงเลยอ่ะ โอ้พี่ถุงเงินนู่น อยู่ข้างหลังนี่ลูก โอ้ อยู่ข้างหลังนี่อยู่บนหลังถุงเงินไงลูกเนี่ย เออดันมันเอาขาดันมันเอาขาดันมันเลย เห็นอย่างนี้เลือกเลือกกินนะคะ ตุนมาลีลาลูกถุงเงินกินให้หมดเลยเอา <laughs> หนีน้องอีกเอา โอ้ ตุนเซ็งเลยตุนมากินตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ใหญ่ไปหรือเปล่านะ ตัวนี้ใหญ่ไปไหมโอ้ หรือตุนไม่หิวเหรอลูก ถุงเงินกินตัวเดียวเลย เอากินกันให้อร่อย แค่นี้แหละ